ครับวันนี้เรามาดูกว้านสลิงมือหมุนนะครับ Brake Hand Winch นะครับ Heavy Duty รุ่นงานหนักนะครับ กว้านสลิงรุ่นนี้นะครับ จะเป็นกว้านสลิงซึ่ง มีเบรกกลในตัวนะครับ หมายถึงว่ามีระบบเบรกอัตโนมัตินะเมื่อหยุดหมุนนะครับ เมื่อลูกค้าไม่หมุนแล้วเนี่ยมันจะหยุดเองนะครับ โอเค ยี่ห้อ BERG นะครับ มี สาม รุ่นให้เลือกนะครับ สามร้อย นะครับ แล้วก็ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน กิโลครับ อ่ะช่างลอง หมุนให้ดูหน่อยนะครับ ยกติดตั้งนิดนึง โอเค ครับ ด้านหลังนี้นะครับก็ ติดตั้งมือหมุนเข้าไป นะครับประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ นะครับราวนะครับ ก็ปลด ออกมานะครับ โอเค หมุนออกนะครับ หมุนออก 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 หมุนออกนะครับ อ่า หมุนเข้า หมุนเข้า อ่า หมุนออกครับ ปกติรอกทั่วไปนะครับ เวลาหมุนออกแล้วนะครับ หยุดนะครับ อ่า ลองดึง ดึงสลิงดูครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะ มันจะพาเอาตัวไปด้วย แสดงว่ามันเบรกแล้วนะครับ โอเค หมุนเข้าอีกทีครับ โอเค โอเค หมุนไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค หมุนออกอีกทีนึงครับ อ่า หยุดครับ อ่าลองลากดูนะ ลองลากให้ลูกค้าเห็นว่ามันเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่า ลองเปลี่ยน ตัวด้ามนี้นะครับ มาไว้ฝั่งนี้นะครับ โอเค ตรงจุดนี้นะครับ มีไว้เอาไว้เก็บสายนะครับ กรณีที่ลูกค้า เอาสายออกไปยาวมากแล้วนะครับ ก็สามารถเก็บสายได้อย่างรวดเร็วนะ นะ นะครับ ถ้าไปหมุนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะใช้เวลานาน จุดนี้ก็จะใช้เก็บสายรวดเร็ว โอเค เบรก hand winch นะครับ รุ่น บี เอช ดับเบิลยู สามร้อย นะครับ รับภาระได้นะครับ ดึงได้ถึง สามร้อย กิโลนะครับ สลิง ตัวนี้นะครับ ตัว สามร้อยห้า มิลคูณ สี่สิบ เมตรนะครับ อัตราส่วน ratio นะครับ สามจุดหกห้าเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ กว้านสลิงมือหมุน รุ่นงานหนักนะครับ เบรกออโต้ในตัว มาดูต่อนะครับ กว้านสลิงมือหมุนตัวรุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับ บี เอส ดับเบิลยู ห้าร้อย เป็น ห้าร้อย กิโลบ้างนะครับ นะครับ ตัวนี้สลิงก็จะมาที่ หก มิลคูณ สี่สิบ เมตรนะครับ อัตราส่วนการทดก็ สี่จุดสามสาม ต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูที่ว่าตัวนี้นะครับ ตัว ห้าร้อย นะครับ แล้วยังมีอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นตัว หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับตัว ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าตัวมันจะใหญ่ขึ้น สลิงก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มันจะมีอะไรพิเศษขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับ ช่างขอดูตัว ratchet หน่อยครับ อ่า ตัวนี้เขาจะทำ ratchet มาให้ด้วยนะครับ แต่มาให้แต่ตัว สามร้อย ไม่มีนะครับ ตัวนี้ตัว ห้าร้อย จะมี ratchet นะครับ ถ้าเกียร์อยู่ตรงกลางนั้นก็ฟรีนะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาไม่ได้นะครับ ถ้าสับมาทางนี้ปุ๊บมันก็จะไปทางนี้นะครับ สับมาทางนี้ก็เป็นทางนี้นะครับ อ่า ช่างลองติดตั้งให้ดูหน่อยครับ ซึ่งตรงตรงนี้นะครับ ชุดอุปกรณ์ ratchet เนี่ย หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าก๊อกแก๊กเนี่ยนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกที่จะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าติดตั้งเข้าไปแล้วนะเราจะได้ความละเอียดในการหมุนนะครับ ที่ดีขึ้นนะครับ มันจะดังแก๊ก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 ก๊อกแก๊กนะครับ และอีกทั้งมันก็ยังปลอดภัยนะครับในการใช้งานด้วย อ่าเขาแค่หมุนฝาตัวนี้ออกนะครับ โอเค แล้วก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ น็อตครับ ข้างในนี้เป็นกระปุกเกียร์นะครับ ซึ่งมันจะมีเบรกกลอยู่ในตัวนะครับ เมื่อเราหยุดหมุนปุ๊บมันก็จะล็อกทันที เหมาะสำหรับการไปประยุกต์งานใช้งานนะครับ ได้หลายหลายแบบเลยทีเดียว มีความปลอดภัยสูงครับ อ่าช่างติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โอเค ลองหมุนให้ลูกค้าดูครับ มันอ่าใส่แกนด้วยนะครับ ก็ล็อกเข้าไปตามนี้นะครับ โอเค โอเค เห็นดังแก๊ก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 ไหมครับ โอเค ลองปลด อืม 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 แน่นเลยครับ ออกไหมอ่าออกนะครับ ใจเย็น โอเค อ่าเดี๋ยวนะครับ หมุนขึ้นมาครับ อ่า จะเห็นว่าถ้าอยู่ตรงกลางนะครับ หมุนไป ตัวรอกจะไม่ทำงานนะครับ นี่คือฟรีนะครับ เหมือนเกียร์ว่างนะครับ โอเค แล้วมองหมุนที่ up นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะดึงสลิงขึ้นมา ดังแก๊ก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 หยุดนะครับ ปรับมาที่ down ครับ ครับ นั่นแหละครับก๊อกแก๊กทำงานแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องหมุนรอบนะครับ หมุนทีละนิดนิดอย่างนี้ก็ได้ครับ โยก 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 โอเค ปรับอีกข้างหนึ่งนะครับ โยก โยก อืม โอเค ก็ไม่จำเป็นต้อง หมุนครบรอบ สามร้อยหกสิบ ก็สามารถ operate กว้านสลิง มือหมุนนะครับ ได้ เป็นอุปกรณ์เสริม Ratchet นะครับ ที่ใช้คู่ซึ่งมากับตัว บี เอช ดับเบิลยู นะครับ ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน เท่านั้น กว้านสลิงมือหมุน บี เอช ดับเบิลยู ห้าร้อย